ซุปเปอร์บอล
ไม่มีอะไรขวดเนี่ย
เยอะไม่
นั่นได้ยังสองขวดเลยเนี่ยน่ะ
เอายืนให้เมื่อกี้ขวดสอง
เออ
บ่เป็นหยังแล้วแพ้ตั้มในหลายกินแล้ว
จำได้หลายเจ้าครับ
ซุปเปอร์บอลลงแล้วได้
ประวัตินี้ครูครูตึงของแท้ มันจะมันสาย
คอมึงนี่
โอ้มันมีกับสองกันเนี่ยนะ
อยู่นี่บ่ ไปใจล่ะไปนี่ก่อน
ไอ้หัวใจตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เออช็อกขาสั้นบ้านลมอีกจ้ะ
ก็เล่นนะ
เขามุมนี่
เอาเขามุมก็สิเป็นหยัง
เขาฮอตแล้วกูไหม
เขาตั้งใดเว้าบ่คิด
ตึงจัด
คือพญายคือคือ
ไม่ธรรมดา
เอาอะไรกินบ่กันบ่วะ
เมื่อไรกินแล้วต่อขึ้นมีเนี่ย ต่อขึ้นเออ
ใครจะเล่นแจ็ค
สิบ่ฟรีบ่ล่ะย้ำสิบ่ฟรีบ่ล่ะ
ไอพี่
เฮานี่แหละสิกิน
พี่ตรงไหน
เอาไปเข้าฮอตพวกเฮา
กักไว้
เอาหลบนั่นแหละ
เก่งมาก
สวยมาก
อ๋อเข้ากลางมาได้เข้ากลางมันเป็นยาง
เอาเขาได้
พวกเขาแล้วเนาะ
ไป
น่าจะไปจอก่อน
เร็วมากไม่ได้
ไปเขาอีกตัวนึงไหมเนี่ย
สวยงามมาก
โอ้โห
งามมาก
ข้างหลัง ไปกันเฮา
เมื่อหันเลยแพ้เขา
ครับ
เขาฮอต
ไม่ว่าจะเก็บเร็วมากหน่อยเจอ
ขึ้นขาแล้ว
ตาหิมเลย
เข้าเต็ม
ลงไปดอกหมากสูงกว่าอยู่
เร็วมากก็แพ้ทางลิง
กินฟรีละกลัวอ้าว
กินฟรียังได้
ที่สอง
กินสอง
บ้า เอาเต้นบัดสิย่างแต่ฮอตบ่
เสมอ เสมอ
บ่สิย่างแต่ฮอตก็เสมอผมบ่ได้ย่างเด้ข่อย
ที่เล่นลิโป้กัน